คุณกำลังรับชมคลิปคำทำนายดวงชะตากับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับคำทำนายในวันนี้หากคำทำนายใดที่ดีก็ขอให้เป็นดั่งพลังใจนะครับส่วนคำทำนายใดที่ไปในทิศทางที่ไม่ดีก็ขอให้ใช้เพื่อการเตือนสติและใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังอยู่เสมอครับ เชิญรับชมครับ สวัสดีครับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเปิดดวงชะตาของคนเกิดวันอังคารเราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดวันอังคารนะครับว่าในช่วง1จนถึง15สิงหาคม 2568 นี้คนเกิดวันอังคารจะมีดวงชะตาการงานการเงินโชคลาภสุขภาพความรักเป็นอย่างไรนะครับก่อนอื่นนะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์และฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะครับจองคิวสอบถามค่าครูได้ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้เลยนะครับอ้าวแล้วครับเริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอังคารนะครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับคนเกิดวันอังคารในช่วง1จนถึง15สิงหาคมนี้นะครับมีไพ่ The Alchemist ตั้งอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางคำทำนายครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในดวงการงานคนเกิดวันอังคารนะครับและต้องบอกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะครับที่จะเกิดขึ้นกับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายนะครับในเรื่องของการทำงานต้องบอกว่าในช่วง1จนถึง15สิงหาคมนี้จะมีสถานการณ์ที่คนเกิดวันอังคารนั้นต้องตัดสินใจในเรื่องสำคัญสำคัญนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าต้องตัดสินใจให้รอบคอบต้องตัดสินใจให้ดีนะครับอย่าประมาทอย่ารีบร้อนนะครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายในเรื่องของการทำงานในช่วง1จนถึง15สิงหาคมนี้ดูจะเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันอังคารนั้นดูจะยุ่งสักหน่อยนะครับมีหลายเรื่องที่ต้องทำมีหลายสิ่งที่ต้องจัดการนะครับบางคนก็จะต้องจับงาน2งานทำงานหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันก็มีเกณฑ์เกิดขึ้นกับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายได้ด้วยเช่นกันนะครับในเรื่องของการทำงานนะครับไพ่ใบนี้ยังจะพูดถึงการที่หัวหน้างานเจ้านายหรือว่าคนที่เขาให้คุณให้โทษเราได้นะครับหรือว่าคนที่มีอำนาจเหนือกว่าเราในเรื่องงานเขาจะเห็นศักยภาพเห็นความสามารถในตัวเราแล้วก็จะมอบหมายหน้าที่สำคัญสำคัญหรือว่ามอบหมายโอกาสดีๆในเรื่องงานให้กับคนเกิดวันอังคารนะครับไพ่ราชินีแห่งคทาครับจะพูดถึงความสำเร็จในเรื่องงานที่จะเกิดขึ้นกับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายนะครับโดยเฉพาะคนเกิดวันอังคาร ที่เป็นสุภาพสตรีทั้งหลายนะครับต้องบอกว่าดวงการงานในช่วง 1 จนถึง 15 สิงหาคมนี้จะเด่นเป็นพิเศษนะครับในเรื่องของการทำงานต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่จะทำอะไรก็มักจะเป็นดีครับจะทำอะไรก็มักจะเกิดผลเพราะมีผู้คนมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้ความช่วยเหลือคอยให้การสนับสนุนในเรื่องงานนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันอังคารนั้นจะพบกับความสำเร็จที่เปรียบเสมือนบันไดครับบันไดก้าวแรกที่จะพาคุณไปสู่ความสำเร็จในก้าวต่อๆไปนั่นเองนะครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายสิ่งที่อาจจะต้องระวังในช่วง1จนถึง15สิงหาคมนี้คือไพ่ผู้รับใช้แห่งดาบนะครับไพ่ใบนี้จะเตือนให้ระวังในเรื่องของการมีปัญหากับผู้คนในเรื่องงานนะครับมีความขัดแย้งหรืออาจจะมีปัญหาทะเลาะกับคนในที่ทำงานก็ได้เช่นกันนะครับโดยเฉพาะคนที่นะครับอายุน้อยกว่าไม่ว่าจะเป็นอายุงานหรือว่าอายุไข ก็ได้เช่นกันนะครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการต้องบอกว่าในช่วง1จนถึง15สิงหาคมนี้จะเป็นช่วงเวลาที่กิจการนั้นไปในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าจะเจรจาตกลงต่อรองในเรื่องธุรกิจกับใครก็สำเร็จได้ด้วยดีเป็นช่วงเวลาที่มีเกณฑ์ได้ขยับขยายนะครับหรือว่าวางรากฐานบริษัทหรือว่าองค์กรของคุณให้แข็งแรงยิ่งยิ่งขึ้นไปเป็นช่วงเวลาแห่งการได้ลงทุนหรือว่าเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็ถือได้ว่าดีไม่แพ้กันนะครับสิ่งที่อาจจะต้องระวังคือระวังในเรื่องของลูกน้องลูกจ้างคนภายในองค์กรสร้างปัญหานะครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายส่วนคนค้าขายการค้าการขายจะดีครับเป็นช่วงเวลาที่การค้าการขายไปได้นะครับโดยเฉพาะใครที่อาจจะนะครับมีความคิดที่จะเอาสินค้าใหม่ๆมาขายก็จะเป็นช่วงเวลาที่สินค้าใหม่ๆที่เอามานั้นขายดิบขายดีไม่แพ้สินค้าเดิมที่คุณนั้นขายอยู่เลยนะครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นคนค้าขายออนไลน์นะครับหรือว่าค้าขายแบบมีหน้าร้านก็ถือได้ว่าดีแล้วก็เด่นไม่แพ้กันครับ ส่วนเรื่องที่ต้องระวังคือระวังลูกน้องลูกจ้างทะเลาะกันมีปัญหากันแล้วให้เรานั้นต้องแก้ไขสถานการณ์ให้ปวดหัวให้เหนื่อยใจนะครับส่วนคนที่เป็นพนักงานออฟฟิศพนักงานบริษัทหรือว่าเป็นลูกจ้างนะครับหรือว่าทำอาชีพอื่นๆนอกเหนือจากที่กล่าวมานะครับเป็นช่วงเวลาที่การงานไปได้สวยไปได้ดีบางคนจะอยู่ในช่วงเวลาที่เรียกได้ว่ามีเกณฑ์ได้ก้าวหน้าหรือว่าได้เติบโตในตำแหน่งหน้าที่ความรับผิดชอบที่ทำอยู่นะครับรวมถึงบางคนก็มีเกณฑ์ได้ทำมากกว่า1อาชีพด้วยอาจจะเป็นลักษณะของการทำอะไรควบคู่ไปกับงานประจำที่มีที่ทำอยู่นั่นเองครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายสิ่งที่ต้องระวังคือระวังการมีปัญหา กับเพื่อนร่วมงานครับคนเกิดวันอังคารครับ เอาละครับดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอังคารใครที่กำลังหางานกำลังสมัครงานต้องบอกว่ามีเกณฑ์ได้เจองานที่ชอบเจองานที่ใช่เจองานถูกใจครับ ดวงชะตาการงานผ่านไปนะครับมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอังคารกันบ้างนะครับว่าดวงการเงินคนเกิดวันอังคารนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอังคารนะครับในช่วง1จนถึง15สิงหาคม 2568 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงการเงินคนเกิดวันอังคารในช่วง1จนถึง15สิงหาคมนี้มีไพ่เดอะซันครับไพ่แห่งความบริบูรณ์ในชีวิตใบนี้จะพูดถึงการเงินที่คล่องตัวมีรายได้หลายทางรวมถึงรายได้จากช่องทางใหม่ๆนะครับเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่การเงินไหลเข้าครับแล้วก็เรียกได้ว่ามีเงินใช้ไม่ติดขัดไม่ขัดสนไม่ขาดมือนะครับคนเกิดวันอังคารในช่วง1จนถึง15สิงหาคมนี้ไพ่ใบนี้จะพูดถึงการลงทุนหรือทำอะไรก็แล้วแต่นะครับมักจะได้ผลกำไรผลตอบแทนกลับมาเป็นที่น่าพอใจโดยเฉพาะถ้าเรานั้นลงทุนด้วยความรู้ความเข้าใจในสิ่งนั้นครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายไพ่10เหรียญจะพูดถึงการมีลาภลอยจากผู้หลักผู้ใหญ่ท่านให้นะครับหรือว่าได้ เงินทองได้ทรัพย์สินจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าผู้สูงอายุในบ้านนะครับนำพามาให้นั่นเองนะครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายไพ่ใบนี้ยังจะพูดถึงในเรื่องของการที่ถ้าคนเกิดวันอังคารใครที่กำลังตั้งใจจะซื้อที่ซื้อทางนะครับหรือว่าตั้งใจจะมีบ้านมีรถต้องบอกว่ามีเกณฑ์จะได้สมหวังสมใจด้วยนะครับไพ่ใบนี้ยังจะพูดถึงดวงเศรษฐีครับมีเกณฑ์ได้จับเงินก้อนใหญ่จับเงินก้อนโตของคนเกิดวันอังคารทั้งหลายนะครับเป็นช่วงเวลาที่นอกจากการเงินจะไหลเข้าแล้วทำอะไรถ้าเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองในช่วง1จนถึง15สิงหาคมนี้ก็มักจะเป็นดีครับสิ่งที่ต้องระวังคือไพ่9คทาจะเตือนให้ระวังในเรื่องของการเงินรั่วไหลนะครับในช่วง1จนถึง15สิงหาคมนี้ระวังในเรื่องของการเงินรั่วไหลเก็บเงินกับตัวไม่ค่อยอยู่เก็บเงินได้ไม่ค่อยดีนักนะครับมีมากก็มักจะใช้มากมีน้อยก็มักจะใช้หมดไม่ค่อยจะเหลือเก็บนะครับรวมถึงให้ระวังในเรื่องของการโดนหลอกโดนโกงโดนเอาเปรียบในเรื่องเงินเงินทองทองนะครับจากคนที่ลายล้อมอยู่รอบๆตัวเราด้วยนะครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายเพราะฉะนั้นในเรื่องเงินต้องมีสติให้มากจะทำอะไรก็แล้วแต่ในเรื่องเงินเงินทองทองในช่วง1จนถึง 15 สิงหาคมนี้ขอให้ทบทวนให้ดีรอบคอบให้จงหนักครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาการเงินผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาโชคลาภกันบ้างนะครับว่าดวงโชคลาภคนเกิดวันอังคารนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาโชคลาภของคนเกิดวันอังคารนะครับในช่วง1จนถึง15 สิงหาคม 2568 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงโชคลาภคนเกิดวันอังคารมีไพ่3ถ้วยขึ้นมาเราจะพูดถึงการมีข่าวดีในเรื่องเงินนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเสี่ยงโชคนะครับหรือว่าเสี่ยงดวงก็มีโอกาสจะมีข่าวดีมีเรื่องดีๆหรือว่ามีโชคลาภเกิดขึ้นครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายไพ่3ถ้วยยังจะพูดถึงความโชคดีในเรื่องเงินเงินทองทองนะครับไพ่ราชาแห่งเหรียญนะครับขึ้นมาด้วยเราจะพูดถึงการเงินไหลเข้าดวงเศรษฐีมีเกณฑ์ที่จะมีเงินเข้ามาแล้วเปลี่ยนสถานะทางการเงินของตัวคุณให้ดีขึ้นกว่าเดิมได้เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันอังคารนั้นสามารถที่จะพลิกสถานะทางการเงินของตัวเองได้นั่นเองนะครับโชคลาภของคนเกิดวันอังคารไพ่เดอะสตาร์จะพูดถึงการอธิษฐานขอนะครับหรือว่าอาจจะกราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตัวเรานั้นเคารพนับถือนะครับในช่วง1จนถึง15 สิงหาคมนี้เคล็ดลับจากอาจารย์ปอคนเปิดดวงแนะนำให้คนเกิดวันอังคารนั้นรักษาศีลห้านะครับหรือว่าอยู่ในศีลอยู่ในธรรมคิดดีทำดีพูดดีมีใจอันเป็นกุศลครับก็จะเสริมดวงชะตาโชคลาภคนเกิดวันอังคารในช่วง1จนถึง15 สิงหาคมนี้ได้ดีครับดวงชะตาโชคลาภผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาสุขภาพกันบ้างครับว่าดวงสุขภาพคนเกิดวันอังคารนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาสุขภาพของคนเกิดวันอังคารนะครับในช่วง1จนถึง15 สิงหาคม 2568 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงสุขภาพคนเกิดวันอังคารมีไพ่3ถ้วยขึ้นมาอีกแล้วนะครับคราวนี้จะพูดถึงสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ดีใครที่เจ็บป่วยมานานอย่าเพิ่งท้อใจครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงการมีข่าวดีในเรื่องของอาการเจ็บป่วยที่คุณนั้นเป็นอยู่จะเป็นช่วงเวลาที่ฟื้นตัวได้ดีได้ยาถูกโรคหมอถูกคนนะครับเป็นช่วงเวลาที่จะหายเจ็บหายป่วยไพ่10ถ้วยจะพูดถึงร่างกายที่กลับมาแข็งแรงสมบูรณ์ได้นะครับถ้าจะต้องระวังอะไรไพ่ The Empress นะครับหรือว่าไพ่จักรพรรดินีจะเตือนให้ระวังในเรื่องของอาหารการกินหรือว่าโรคภัยไข้เจ็บในระยะยาวอย่างโรคอ้วนนะครับหรือว่าโรคภัยไข้เจ็บที่เกี่ยวข้องกับไขมันในเส้นเลือดนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะ รับประทานของที่มีประโยชน์นะครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายอะไรมันๆหวานๆก็อาจจะเผาๆบ้างก็แล้วกันนะครับ ดวงชะตาสุขภาพผ่านไปนะครับในช่วง1จนถึง15สิงหาคมนี้ไม่มีเรื่องของอุบัติเหตุอุบัติภัยให้ต้องกังวลใจแต่ยังไงก็แล้วแต่อาจารย์ปอคนเปิดดวงอยากให้คนเกิดวันอังคารนั้นนะครับใช้ชีวิตอยู่บนความไม่ประมาทไม่ใจร้อนนะครับแล้วก็คิดถึงความปลอดภัยของตัวเองและเพื่อนร่วมทางเสมอนะครับดวงชะตาสุขภาพผ่านไปครับมาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้างว่าดวงความรักคนเกิดวันอังคารนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอังคารนะครับในช่วง1จนถึง15สิงหาคม 2568 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงชะตาความรักคนเกิดวันอังคาร1จนถึง15สิงหาคมนี้ต้องบอกว่าคนเกิดวันอังคารเรื่องความรักความสัมพันธ์มีไพ่ที่เป็นพลังงานดีๆพลังงานด้านบวกขึ้นมาพร้อมกันถึง3ใบนะครับไพ่ The World จะพูดถึงความรักความสัมพันธ์ที่ดูจะไปได้แบบเรื่อยๆสบายๆนะครับมีพื้นที่ว่างมีอิสระให้แก่กันและกันนะครับเป็นช่วงเวลาที่ความสัมพันธ์นั้นอยู่ในระยะที่พอดีไม่ห่างไปแล้วก็ไม่ใกล้กันจนเกินไปจนทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นอึดอัดใจนั่นเองครับใครที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่นะครับไพ่3คทาจะพูดถึงความรักความสัมพันธ์ที่ดูจะมั่นคงแต่อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ต่างฝ่ายต่างยุ่งๆมีเรื่องให้ต้องคิดต้องตัดสินใจหรือว่าโฟกัสกับเรื่องงานเพราะฉะนั้นก็เลยไม่ค่อยนะครับที่จะมีเวลามาโรแมนติกหรือว่าเติมความหวานให้แก่กันมากนักแต่โดยรวมแล้วยังถือได้ว่าในช่วง1จนถึง15สิงหาคมนี้เป็นช่วงเวลาที่ความรักความสัมพันธ์นั้นมีเสถียรภาพที่ดีครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายส่วนคนเป็นแฟนกันอยู่แล้วเป็นคู่รักกันอยู่แล้วถือได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขมีความสบายใจนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ความรักความสัมพันธ์นั้นดูจะอบอุ่นแล้วก็ได้รับการเติมเต็มนะครับทั้งคู่เลยไม่ว่าจะเป็นตัวคุณเองที่ได้จากคนรักหรือคนรักที่เขาก็รู้สึกว่าคุณนั้นได้เติมเต็มแล้วก็ไม่ได้ต้องการ สิ่งอื่นสิ่งใดนะครับหรือว่าคนอื่นคนใดเข้ามาแทนที่คุณนั่นเองนะครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายส่วนคนโสดเป็นช่วงเวลาที่มีเกณฑ์ได้สละโสดครับบางคนอาจจะไม่ได้มองเรื่องความรักความสัมพันธ์เป็นหลักในชีวิตแต่จะมีคนเดินเข้ามาทักทายหัวใจโดยเฉพาะคนที่อายุน้อยกว่านะครับหรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาต่างแดนก็ได้เช่นกันนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาความรักก็ผ่านไปนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ขอ อวยพรคนเกิดวันอังคารทั้งหลายนะครับให้พบเจอความสุขความสบายใจที่ตามหานะครับหากต้องเจออุปสรรคปัญหาใดในชีวิตก็ขอให้เอาชนะได้ด้วยสติแก้ไขได้ด้วยปัญญานะครับและสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ต้องขอฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์และฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวจองคิวสอบถามค่าครูได้ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้เลยครับสำหรับวันนี้คำทำนายก็เปรียบเสมือนเข็มทิศแต่ชีวิตเราเราต้องลิขิตเองบุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันอังคารทุกคนนะครับวันนี้สวัสดีครับ
หากคำทำนายในวันนี้เป็นประโยชน์สำหรับคุณ ขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์เป็นพลังใจดีๆให้กันนะครับ ขอบคุณครับ